เตือนภัยมิจฉาชีพมารูปแบบใหม่โทรหาคนรอบตัวหาว่าคนใกล้ตัวคุณกู้เงินผ่านแอปกู้เงินเถื่อน เอ็ม ซี วรรณดารายงานค่ะ เพิ่งโดนมาเมื่อกี้เองค่ะ พอดีลูกชายโดนแฮ็กเฟซและเบอร์โทรจะโทรติดต่อเบอร์ที่ลูกชายบันทึกไว้ค่ะ มิจฉาชีพโทรมาว่าสวัสดีค่ะ เป็นคุณแม่ของคุณจุดๆๆใช่ไหมคะ พอดีลูกชายคุณกู้เงิน Make a Loan แล้วถึงกำหนดชำระแล้วไม่ชำระให้รีบนำเงินมาชำระนะคะ เราก็ตกใจ ก็ไม่ได้ถามว่ายอดเท่าไหร่แต่ตอบไปว่าลูกยังเรียนอยู่จะไปกู้เงินได้ยังไง มิจฉาชีพบอกว่ากู้เงินผ่านแอปนอกระบบ พอดีน้องอีกคนมาเลยให้น้องคุยแทนน้องบอกเสียงฟังไม่ค่อยชัดให้พูดใหม่ ด้วยความโมโหกู้ไม่จ่ายก็เลยตัดสายทิ้งไปเลย call center ตัวจริงไม่พูดกูมึงกับลูกค้านะ หลังจากวางสายเสร็จดูไลน์กลุ่มในครอบครัวปรากฏว่าโดนโทรหากันหลายคนเลย ระวังกันด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมิจฉาชีพหากินกันแปลกๆค่ะ ทุกวันนี้มิจฉาชีพอันตรายขึ้นทุกวันนะคะแฮ็กเฟซแฮ็กไลน์สวมรอยเป็นคนคนนั้นกันเยอะนะคะ คุณอ้อเจ้าของโพสต์นี้จึงบอกไว้ว่า ถ้ามีใครสวมรอยเป็นคุณอ้อทักไปยืมเงินบอกด้วยค่ะ เพราะปกติจะไม่ยืมใครอยู่แล้ว ถ้าจะยืมก็ยืมญาติพี่น้องจะคุยกันต่อหน้าหรือโทรหาเท่านั้น วิธีการรับมือกับมิจฉาชีพกลุ่มนี้นะคะ คือให้รีบตัดสายวางสายอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาด ถ้าคุณมีสติไม่ตื่นตระหนกจนเกินไป และถ้าคุณกดติดตาม เอ็ม ซี Wonderda ไว้นะคะ จะมีเทคนิคในการรู้เท่าทันมิจฉาชีพเยอะแยะมากมายเลยค่ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ กดบันทึกรายการโปรดกด repost ให้กับ เอ็ม ซี Wonderda ด้วยนะคะ ถ้าคุณเคยเจอมิจฉาชีพ หรือว่าแก๊ง call center มาในรูปแบบใดก็ตามสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวดาจะทำคลิปเตือนภัยให้ค่ะ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสร้าง personal branding ทำ TikTok ให้ปังและตังไหลมาสามารถจิ้มลิงก์ที่หน้า bio ได้เลยนะคะ ดารับเป็นที่ปรึกษาการสร้าง personal brand บน TikTok ให้สุดปังค่ะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย